ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นะผมจะมาสรุปนะครับนิยายนะครับปี2เล่มที่8นะครับบทที่3นะครับ เช้าวันต่อมานะครับผมริวเอ็นนั้นได้ท้าคิโตนะดวลกันต่อนะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้นั้นไม่รู้ผลนะครับสรุปนะครับคือเรื่องที่ท้านะครับคือการแข่งสกีเพราะวันนี้นั้นนะครับทั้งกลุ่มจะไปเล่นสกีกันนั่นเองนะครับแล้วในห้องนะครับก็มีเสียงจากทีวีนะเป็นข่าวการเสียชีวิตของอดีตเสนาธิการนาโอเอะนะครับหลังจากนั้นนะครับนายกรัฐมนตรีก็พูดต่อไปแล้วก็มีคนมาปิดทีวีนะครับเพราะว่าได้เวลาออกเดินทางแล้วนั่นเองนะครับเมื่อไปถึงตัวเมืองนะครับซากางินั้นนะครับล้มลงเบาๆและได้มีโทคิโตะนะครับจากห้องซีมาช่วยให้ลุกขึ้นยืนเธอนะครับก็ขอบคุณเขาและดูเหมือนว่าเขานั้นจะเขินเล็กน้อยทั้งคู่นั้นได้คุยกันนิดหน่อยแต่อนุโคจิคิดว่าภายใต้รอยยิ้มของซากางินั้นครับอาจมีแผนอะไรซ่อนอยู่ก็ได้เมื่อมาถึงลานเล่นสกีนะครับยามามุระเนี่ยดูเหมือนเธอจะไม่อยากไปเล่นนะครับ ริวเอ็นนะครับที่สังเกตเห็นท่าทางแปลกๆนะและเห็นว่าเธอเนี่ยเอามือไว้ในเสื้อตลอดครับเลยสั่งให้เอามือออกมานั่นเองและนั่นนะครับทำให้รู้นะว่าเธอนั้นไม่ได้เอาถุงมือมานั่นเองนะครับริวเอ็นนั่นแหละดูเป็นห่วงนิดหน่อยนะครับเลยสั่งให้อนุโคจิเอาถุงมือของเขาเนี่ยให้ยามามุระยืมตอนแรกนะครับเธอนั้นปฏิเสธแต่อนุโคจิบอกว่าไม่เป็นไรอนุโคจินะถามเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ได้ใส่ตอนรอรถบัสเธอบอกว่าเธอแค่ลืมเฉยๆตอนแรกนะครับเธอบอกว่าเธอจะจ่ายค่าถุงมือให้เพราะว่าเกรงใจว่ามันจะสกปรกแต่อนุโคจิบอกว่าไม่เป็นไรอนุโคจินะครับถามว่าปกติเนี่ยเธออยู่กับใครในห้องเธอบอกว่าเธออยู่คนเดียวเพราะว่าเธอนั้นดูจืดจางนะครับดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะระแวงผู้คนนะครับเป็นอย่างมาก เมื่อถึงตอนเล่นสกีนะครับยามามุระไปเล่นที่ลานเริ่มต้นกับวัตานาเบะนะครับนิชิโนะนะบอกว่าจะไปดูแลพวกยามามุระกับวัตานาเบะนะครับเลยบอกคุชิดะนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้วก็เล่นสกีให้สนุกส่วนอามิคุระก็ไปด้วยนะครับเมื่อกำลังจะแยกย้ายนะครับโคเอนจินะมันก็ควบม้าผ่านหน้ากลุ่มไอโนโคจินะครับตามสไตล์ของมันครับแน่นอนนะครับว่ามีพนักงานเนี่ยวิ่งตามนะครับแล้วก็บอกว่ามันอยู่นอกหลักสูตรคิโตนะครับกับคุชิดะขึ้นลิฟต์ไปก่อนนะครับไอโนโคจินะครับขึ้นไปกับริวเอ็นแล้วบอกว่าเป็นมิตรกับคิโตหน่อยไม่ได้หรอริวเอ็นบอกว่านั่นไม่มีทางนะครับแต่ถ้าคิโตบอกเองก็อีกเรื่องแต่จะได้ดูด้วยนะครับว่าคิโตนั้นได้รับความไว้วางใจจากซากายางิแค่ไหนริวเอ็นนะบอกว่านอกจากคาสึรางิแล้วคิโตกับฮาชิโมโตะนั้นเป็นตัวหมากที่ดีแต่ว่าเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เมื่อขึ้นมาถึงนะครับก็จะเป็นการดวลของคิโตนะครับกับริวเอ็น เมื่อปล่อยตัวนะครับทั้งคู่เนี่ยก็พุ่งลงไปก่อนนะครับส่วนไอโนโคจิกับคุชิดะนะตามหลังทั้งคู่ไปเมื่อใกล้ถึงปลายทางนะครับริวเอ็นกับคิโตเนี่ยเข้าใกล้กันเรื่อยๆนะครับเหมือนอาจจะชนกันได้ไอโนโคจินะเลยเข้าไปขวางริวเอ็นนะครับก็บ่นสิครับรออะไรแล้วก็ทำให้หลายคนนะครับเหมือนไม่เชื่อนะว่าคุณพี่ไอโนโคจิเนี่ยเพิ่งเคยเล่นสกีจริงๆใช่ไหมทำให้ริวเอ็นนะครับอารมณ์บดจอยนะหลังจากนั้นนะครับก็แยกย้ายนะครับไปเล่นสกีกันตามปกติเวลาเที่ยงนะครับกลุ่ม6ของไอโนโคจินะครับก็มาทานข้าวพร้อมกันริวเอ็นนะได้เรียกไอโนโคจินะออกไปคุยกัน2คนแล้วก็เจอกับพวกห้องของริวเอ็นนะครับที่มารายงานข่าวให้ริวเอ็นทราบนั่นเองไอโนโคจินะครับก็งงสิครับว่าเรียกตูมาทำอะไร ริวเอ็นนะครับเลยบอกว่าไม่ว่าการสอบสุดท้ายจะเป็นการสอบแบบไหนเขาก็จะโค่นซากาเนงิลงริวเอ็นนะบอกว่าแค่อยากจะเช็คอะไรนิดหน่อยนะครับระหว่างนั้นนะครับก็ได้มีข้อความจากคุชิดะนะว่ายามามุระเนี่ยกำลังไปคุชิดะนะกังวลว่าซากาเนงินะครับจะสั่งให้เธอทำอะไรหรือเปล่าริวเอ็นนะครับคุยเกี่ยวกับแผน800ล้านแต้มนะว่ายังจำได้หรือเปล่าไอโนโคจินะบอกว่าเขาเนี่ยคิดว่านั่นยังเป็นไปไม่ได้ริวเอ็นนะเลยถามว่าสนใจที่จะร่วมมือด้วยกันไหมล่ะและริวเอ็นนะยังบอกว่าที่ห้อง B ทำอะไรได้ราบรื่นเนี่ยเพราะว่าริวเอ็นนั้นไม่ได้ขวางทางและเขายังบอกอีกนะครับว่าเขาเนี่ยจะบดขยี้คุชิดะตอนไหนก็ได้ ไอโนโคจินะเลยถามว่าหลังจากที่ริวเอ็นเอาชนะห้อง A ได้แล้วจะทำอะไรต่อริวเอ็นนะบอกว่าแน่นอนว่าจะต้องสู้กับห้องของโฮริตะและเป็นส่วนหนึ่งนะที่จะล้มไอโนโคจิด้วยไอโนโคจิบอกว่าถ้าทั้งสองห้องสู้กันถ้าห้องริวเอ็นชนะห้องโฮริตะก็ดูจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจาก800ล้านแต้มเลยริวเอ็นนะบอกว่าถึงจะปฏิเสธเขาก็จะไม่ล้มเลิกแผนแล้วบอกว่าเขาจะล้มทั้งซากางิและไอโนโคจิ แล้วริวเอ็นนะฮะก็บอกว่าเขาเนี่ยคงต้องเริ่มสะสมแต้มแล้วแล้วก็ไล่ไอโนโคจิกลับไปนะครับเมื่อกลับไปได้สักพักหนึ่งนะครับริวเอ็นก็ตามกลับมาแล้วก็ทะเลาะกับคิโตนิดหน่อยนะครับ แต่เหมือนยามามุระกับนิชิโนะนะที่เอาจานไปเก็บนะครับก็คือเก็บนานเกินไปนั่นเองในกลุ่มนั้นเลยสังเกตเห็นนะครับว่าเหมือนทั้งคู่เนี่ยจะมีปัญหากับพวกผู้ชายนะจากโรงเรียนอื่นริวเอ็นนะครับก็ไปช่วยตามมาด้วยคิโตนะฝั่งนู้นนะครับมี5คนแต่ว่าได้ล่ากันไปข้างนอกนะครับเพราะว่ากลัวจะมีปัญหาสรุปคือ2รุม5นั่นเองนะครับเมื่อเล่นสกีเสร็จแล้วนะครับกลับไปที่เรียวกังซูโดเนี่ยได้ชวนไอโนโคจิไปอาบน้ำและมีฮาชิโมโตะนะเข้ามานะครับระบายเกี่ยวกับโคเอนจิที่ตามอะไรตามใจและถามว่ามีวิธีรับมือไหมไอโนโคจิบอกว่าคงมีทางเดียวแต่ไม่มีการบอกนะครับว่าเป็นวิธีอะไรและมีบอกว่าควรปรึกษากลุ่มก่อน หลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับซูโดบอกว่าเขาพร้อมแล้วที่จะสารภาพรักกับโฮริกิตะซูโดนั้นได้เรียกโฮริกิตะให้มาเขาในที่ที่ไม่ค่อยมีคนไอโนโคจินะก็ซุ่มโป่งดูการสารภาพรักนะครับหลังจากเจอกันนะครับทั้งคู่เนี่ยคุยเกี่ยวกับการพัฒนาของซูโดนิดหน่อยและเมื่อซูโดสารภาพรักนะครับโฮริกิตะเนี่ยบอกว่าปฏิเสธและให้เหตุผลว่าเธอเนี่ยไม่เคยรักใครมาก่อนและเธอยังไม่เคยมีความรู้สึกนั้นถ้าเธอคบกับซูโดก็เป็นไปได้ว่าเธอจะชอบซูโดเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่เธอคิดนะครับแต่ว่าเธอเนี่ยอยากจะรอช่วงเวลานะครับที่เธอเนี่ยตกหลุมรักใครสักคนโดยสัญชาตญาณไม่ใช่การวางแผนนะครับโฮริกิตะนะได้บอกว่าความรู้สึกของซูโดนั้นได้ส่งมาถึงเธอแล้วแล้วขอบคุณนะครับที่ซูโดเนี่ยชอบคนอย่างเธอหลังจากที่ทั้งคู่แยกย้ายนะครับซูโดเนี่ยได้ไปสงบสติอารมณ์ส่วนไอโนโคจินะไปดูของที่ระลึกนะครับและกำลังมองหาของที่นานาเสะอยากได้แต่ก็หาไม่เจอนะครับ แล้วพรุ่งนี้นะครับคือเที่ยววันสุดท้ายถ้าเจอเนี่ยจะซื้อไปฝากนานาเสะนะครับไอโนโคจิคิดอย่างนี้นะครับเมื่อไอโนโคจินะเปิดมือถือนะครับเคได้ส่งข้อความถามว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนและบอกว่าเธอเนี่ยคิดถึงมากไอโนโคจิก็บอกว่าเขาก็คิดถึงเหมือนกันเคนะครับบอกว่าทำไมไอโนโคจิมาหาเธอไม่ได้หรอไอโนโคจิมันก็อ้างไปเรื่อยนะครับและได้นัดเจอกันนะครับท้ายที่สุดแต่ไอโนโคจินะครับก็ต้องไปปลอบซูโดกันนั่นเองซูโดนะบอกว่าเขาเนี่ยยังไม่ยอมแพ้และบอกว่าเขาจะเอาชนะฮิราตะด้วยไอโนโคจิเลยถามว่าแล้วโอโนเดระล่ะซูโดนะครับมันก็เลยสวนไปว่าจะไปรู้ได้ไงเมื่อไอโนโคจินะครับกลับไปที่ห้องพักนะก็ดันไปเจอเขากับโฮริกิตะที่ยืนดักอยู่นะครับและถามเขานะครับว่าได้แอบดูอยู่ใช่ไหมไอโนโคจินะเลยสารภาพบาปและโฮริกิตะนะก็เลยคิดว่าจะหักแต้มซูโดนะที่ให้ไอโนโคจิเนี่ยไปแอบดูแต่ว่าเธอนะครับบอกว่าถ้าพรุ่งนี้นะครับไอโนโคจิไปพบเธอ เธอเนี่ยจะไม่คิดเกี่ยวกับเรื่องเมื่อกี้แล้วกันแน่นอนครับว่าไอโนะโคจิตอบตกลงนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสรุปนะครับบทที่3นะครับปี2เรื่องที่8นะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในนี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ